สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะ สำหรับกราฟทองแท่ง day วันนี้จบด้วยแท่งแดงค่ะ ถอดไส้มาอย่างยาวเลยนะคะ เนื่องจากไปแตะ area แนวรับราคา หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะคะ มีการดันราคาขึ้นมาค่ะ แต่ว่ายังจบแดงอยู่นะคะเทรดเดอร์ เหมือนเดิมค่ะ pattern เมื่อวานนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าทำสามเหลี่ยมนะคะ เขาเลือกทางแล้วนะคะ วันนี้โค้ชแพมยังจะเล่นหน้า sell อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ากราฟทองมันเป็นรูปแบบนะคะ แค่ไปแตะแนวรับแล้วมีการกลัวหรือว่ามีการกลัวราคาที่ซื้อเข้ามาถอดขึ้นมาก็จริงค่ะ แต่ก็ยัง confirm ว่าจะลงอีกอยู่นะคะ จะลงอีกอยู่บ่ทันได้หอดแนวรับแท้ๆ แนวรับแท้ๆนะคะ อยู่ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ หนึ่งเก้า อ่า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะ โซนนี้นะคะ ราคา หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยแหละ แนวรับแท้ๆ ตรงนี้อาจจะดีดบ่ดีดก็ไปว่ากันนะคะ เอาถึงผักไทยผักลาวด้วยบาทเนี่ยนะคะ อ๋อ จะดีดไม่ดีดก็ไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าทะลุลงได้ก็จะลงต่อนะคะ ก็จะไปแนวรับ week นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เรารู้แล้วแหละ วันนี้จะเล่น sell นะ คำตอบคือเล่น sell ไปดู เอช สี่ ค่ะ เอช สี่ ขึ้นมา อ๋อ เอช สี่ บอกว่าเป็นลักษณะนะคะ เขียว แล้วก็เขียวสองแท่ง เป็นดูเหมือนแบบทำเป็น พี เอ นะคะ แต่ว่ามันเป็นเล็กๆนะคะทุกคน ถ้า เอช สี่ ตอน สิบเอ็ดโมงจบแดงกับลงระบาดเนี่ยนะคะ ลงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง time frame เอช หนึ่ง นะคะ high ก็ยังไม่ได้สูงกว่าราคา high เดิมนะคะ pattern วันนี้ถ้ากราฟไม่สูงกว่า high เดิมแบบนี้จะมีโอกาสลงต่อนะ ถ้าวันนี้ไม่สูงกว่าราคา หนึ่งเก้า อ่า หนึ่งเก้าสามเก้า ไปอ่ะ ไม่ขึ้นนะคะ จะลงไปอีกนะคะ ก็จะตั้งลำลงไปข้างล่างนะคะ จะมีโอกาสไปที่เดิม เป้าหมายก็นะคะ ไส้เดิมนั่นแหละ นะ วันนี้นะคะ เป้าหมายก็ไส้เดิมนะคะ อาจจะไปถึงตอนไหนก็ว่ากันนะ อ่ะ วันนี้ก็เลือกเทรดหน้า sell เหมือนเดิมนะคะ ถ้าวันนี้ไม่ยืนเหนือต้านนี้ก็เลือกที่จะเล่น sell แต่ว่าถ้ายืนเหนือต้านนี้แล้วโค้ชแพมก็ขึ้นนะ อันเนี้ย ก็ต้องบอกก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาฝั่งข้างบน วันนี้เราจะเลือกเทรดหน้า sell อยู่นะคะ ก็นี่แนวต้านข้างบนนะคะ โอเค อัปเดตแผนการเทรดกราฟทองนะคะ ในเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรตลอดไปนะคะ สำหรับ วี ไอ พี ก็เมื่อวานเทคนิค เอ็ม ห้า คือฟ้ามาก ฟ้าจุกมาก ฟ้าฟุดฟุด ฟ้าสุดๆนะคะ ฟ้ามืดมือมืดเว้น ฟ้าถอดคำยันเย็น โอ้โห รวยมากเมื่อวานนะคะ ยินดีกับทุกคน ยินดีกับทุกกำไร ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่นะคะ ค้นพบวิธีการเทรดที่ทำให้ทุกคนได้เงิน แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่มาร่ำเรียนวิชาเพื่อให้ตัวเองมีวิชาในการทำเงินในตลาดนี้นะคะ ขอให้ฝึกฝนเรียนรู้ต่อไปทุกท่าเทรด จดและจำนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะ โค้ชแพมทำมาแล้วจึงมาบอกทุกท่าน แล้วก็แบ่งปันทุกท่านนะคะ สำหรับใครที่สนใจเรียนค่ะ มีตั้งแต่คอร์สพื้นฐานนะคะ คอร์สทองห้านาที แล้วก็คอร์ส private ค่ะ ใครไม่มีความรู้เลย เริ่มพื้นฐานก่อนนะคะ มีคลิปวิดีโอสอน แล้วก็โค้ชแพมแนะนำ train ให้หนึ่งปีในกลุ่มไลน์ มีสอนพิเศษในกลุ่มไลน์นะ มีการอธิบายเพื่อให้รู้ว่าทำไม buy และ sell นะคะ แล้วก็นะคะ มีชุดชี้จุดเข้าทำกำไรนะคะ ชั่วโมงไหน buy ชั่วโมงไหน sell และวันนี้เลือกเทคนิคอะไรนะคะ ก็จะมีคำอธิบายตลอดระยะเวลาหนึ่งปีค่ะ ส่วนคอร์ส private ค่ะ สอนกันเดือนกันยานะคะ ใครที่เรียนคอร์ส private ก็คุ้มนะคะ ได้ สิบหก สิบหก เดือนกันเลยทีเดียว คอร์สทองห้านาทีรุ่นไวที่สุดที่เรียนเจอตัวก็เป็นเดือนหน้านะคะ สิบหก สิบเจ็ด นะคะ กรกฎาคมนะคะ เดือนหน้าค่ะ พบกันนะคะ สำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้ว โค้ชแพมโค้ชธนโรจน์นะคะยินดีมอบวิชานี้ให้กับคุณทุกคนเพื่อให้คุณทุกคนมีวิชาในการทำเงินในกราฟนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจที่มาเรียนกับโค้ชแพมและโค้ชธนโรจน์ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็ทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชธนโรจน์ธนโรจน์สามเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ